พบกับช่องหงส์ Channel วันนี้นะคะเรานะคะก็จะมากินมะเหมี่ยวนะคะ เดี๋ยวเรามากินกันเลย มาหยิบคนอันกัน ไม่นี่ฝั่งเธอ นี่ฝั่งฉัน ฉันเอาอันนี้ อันนี้คือน้ำจิ้มมะปรางหวานนะคะ ไม่เราเล่นอันนี้คือน้ำจิ้มน้ำปลาหวานนะคะ มาเดี๋ยวเรามาจิ้มกินกันเลยค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ อร่อยจริงทุกคน อ่ะ ดูนะ ให้ดู ให้ดู อร่อยมากเลยค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ แซ่บ Very good.
เดี๋ยวไม่มีใช่เราย้อนหลัง
เดี๋ยวเรากินให้หมดเลยดีกว่าค่ะ
โอเคไหมคะ ขออภัยในเสียงดังด้วยนะคะ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์พวกเราด้วยนะคะ แต่ตอนนี้ยังไม่จบนะคะ เพื่อจะพวกเราจะได้ดังเร็วๆ และจะได้มีคนดู ใครที่กดไลค์พวกเรา พวกเราจะไปกดไลค์ช่องพวกที่กดไลค์และกด subscribe พวกเรา เดี๋ยวพวกเราไปกดกลับให้นะคะ บ๊ายบาย